สวัสดีครับ เอฟ ซี หนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตข่าว ความเคลื่อนไหวของวงการหนังกลางแปลงในเขตอีสานใต้กันนะครับ หลายท่านก็คงพอจะทราบข่าวนะครับ จากสื่อโซเชียลมีเดียนะครับ Facebook นะครับ วันนี้ทางผมก็ เพิ่งเห็น ข้อมูลจากทาง Facebook นะครับ ก็เลยมาจัดทำเป็นข่าวในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทาง เจ้าของโพสต์นะครับ หน่วยหนังเองนะครับ ซึ่งตามหัวข้อข่าวนะครับ วันนี้จิรัญญาภาพยนตร์สุรินทร์ได้กลับมาแล้วนะครับ ซึ่งทาง จิรัญญาภาพยนตร์ก็ได้แจ้ง เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะครับ เวลาประมาณเที่ยงนะครับ บอกว่าได้ ยกเลิกการใช้ชื่อคมสัน สุรินทร์บุรีรัมย์แล้วนะครับ แล้วก็จะกลับมาใช้ชื่อเดิมนะครับ เป็นจิรัญญาภาพยนตร์สุรินทร์นะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งก็มีเบอร์โทร ให้ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด สี่ นะครับสำหรับจิรัญญาภาพยนตร์นะครับ ทาง ผมเองก็เพิ่งได้ทราบข่าวนะครับ ก็มาอัปเดต ข่าวความเคลื่อนไหว ให้ เอฟ ซี ได้ทราบนะครับ ในวันนี้นะครับ ซึ่งสำหรับ จิรัญญาภาพยนตร์นั้นก็ ไปใช้ชื่อ วิกคมสันสุรินทร์บุรีรัมย์ประมาณ สองสาม ปีนะครับ ในปีนี้ก็กลับมาแบบยิ่งใหญ่นะครับ มาจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ โดยใช้ชื่อเดิมแล้วครับ จิรัญญาภาพยนตร์สุรินทร์นะครับ ผลงานก็ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนเดิมนะครับ ในหน้างานปี หกสี่ นี้ก็ อย่าลืมติดต่อกันไว้เนิ่นๆนะครับ และก็มีอีกสาขานะครับของจิรัญญาภาพยนตร์สุรินทร์นะครับ สาขาอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ติดต่อได้ที่บ้านเกตเหนือนะครับตำบลบ้านตะโกอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็มีเบอร์โทรทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้เหมือนเดิมนะครับ ในหน้างานปีนี้ก็เตรียมหนังใหม่ๆไว้คอยต้อนรับ เจ้าภาพกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับจิรัญญาภาพยนตร์สุรินทร์นะครับ สำหรับข่าว อัปเดตความเคลื่อนไหวของหน่วยหนังกลางแปลงนะครับ ในวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ช่องเราไว้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ